ครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาดูการสาธิตการทำค้างคาวเผือกกัน
นี่คือถ้วยนี้เป็นเนื้อกุ้งที่รวนสุกแล้วนะคะ จะมีเห็นสีแดงๆส้มๆนี้ก็คือมันกุ้งเป็นส่วนประกอบที่ผสมกันนะคะ กับเนื้อกุ้งรวนเฉยๆโดยไม่ต้องปรุงแต่งรสชาติอะไรเลยนะคะ แล้วถัดมาคือน้ำตาลทรายนะคะ นี่คือมะพร้าวขูดขาวนะคะ ไม่ต้องคั้นออกนะคะ แล้วนี่คือกระเทียมพริกไทยรากผักชี นี่คือเกลือป่น นี่คือใบมะกรูดค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเป็นไส้ของค้างคาวเผือกค่ะ เริ่มต้นนะคะ ในการที่เราจะผัดไส้ให้หอมมันพืชค่ะ ใส่ไปในกระทะประมาณหนึ่งช้อนชา เราจะไม่ใช้มันมากนะพอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่กระเทียมพริกไทยและผักชีประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ใส่ไปเลยนะฮะ
ที่เห็นดำๆตรงนี้คือพริกไทยดำนะคะ
ใส่เลยนะฮะ
ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ผัดให้หอม พอหอมแล้ว ใส่กุ้งที่เรารวนเอาไว้แล้วนะคะ
ครับ
กุ้งเนี่ยเราต้องรวนไว้ก่อน เพราะว่ากุ้งนี่เป็นกุ้งแบบเป็นของที่เสียง่ายที่สุดนะนะคะ เราก็กลัวพอมาจากตลาดปุ๊บเราก็
อาจารย์ใช้ใช้กุ้งสดเลยใช่ไหมฮะ
ใช้กุ้งสดค่ะ
ครับ
นำมาปอกแล้วเราก็สับ แล้วก็รวนให้สุก โดยไม่ต้องใส่ปรุงรสชาติอะไรเลยนะคะ พอผัดกุ้งกับกระเทียมพริกไทยและผักชีหอมแล้วนะคะ ใส่มะพร้าว นะคะ พอผัดมะพร้าวกับกุ้งเข้ากันแล้วนะคะ เรามาปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลกับเกลือนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องใส่ก็ควรจะใส่เกลือนะคะ น้ำตาลตัวนี้ก็ใส่เพื่อให้ให้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น มีทั้งเค็มทั้งหวาน
อาจารย์ใส่น้ำตาลเยอะไหมฮะ
ค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
เราเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายเร็วขึ้นนะคะ พอผัดน้ำตาลทรายเข้ากับไส้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายที่เราจะต้องเพิ่มรสชาติของไส้กุ้งให้หอม คือการซอยใบมะกรูดให้ละเอียด แล้วใส่ลงไปผัดสุดท้ายเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยละลายแล้วความชื้นเริ่มเริ่มมาจับตัวกับมะพร้าวแล้วนะคะ จะเกิดความหนืดของตัวมะพร้าวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันทีก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำตัวแป้งเผือกกันนะคะ
นะฮะ
เราก็มาดูวิธีการเตรียมทำเผือกนะคะ นี่คือส่วนผสมของค้างคาวเผือกนะคะ มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ มีเผือกสุกบดละเอียดนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของแป้งสาลี มีส่วนผสมของน้ำมันสำหรับทอดค่ะ มาถึงท่านก็มาปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็โขลก
ครับ
นะคะ โขลกให้ละเอียด การโขลกกับการปั่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าท่านนำเผือกไปปั่นเนี่ยท่านจะได้เผือกที่มีความเหนียวมากเลยทำให้เครื่องปั่นของท่านเนี่ยเสีย เพราะว่าความหนืดของเผือกเนี่ยค่ะมันทำให้มอเตอร์ทำงานหนักมาก ใช้ขวดมาบดหรืออะไรก็ได้ แต่ห้ามไปใส่เครื่องบดเครื่องปั่นอย่างนั้นไม่ได้เนื้อเนื้อมันจะเหนียวแบบแบบเหนียวแล้วมันจะหนืดหนืดนะคะ
อาจารย์ถ้าเราใช้เครื่องปั่น
ซึ่งมันจะมันจะมาปั้นไม่ได้อะนะคะ ถ้าเผือกที่ท่าน ท่านทำโดยวิธีการใช้ใช้ขวด รีดไปกับถุงเนี่ยนะคะท่านจะได้เผือกที่มีความมีความแห้งนะคะ
เนื้อจะเนียน
มีเนื้อจะเนียนแล้วก็มีความแห้งมีความเหนียวในตัวโดยที่ว่าท่านไม่ต้องมาผสมส่วนของแป้ง
ครับ
ตัวแป้งนี้เป็นส่วนประกอบแค่เพียงว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อจะง่ายในการปั้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านจะได้ทานเผือกจริงๆนะคะไม่ใช่เผือกผสมแป้งนะคะ
ครับ นะครับ
ค่ะนี่นี่คือเผือกเผือกอย่างเดียวเลยนะคะพอหยิบขึ้นมาแล้วท่านจะเห็นว่ามีความมีความเหนียวมีความหามีความหนืดแล้วก็มีความเหนียวของของเขาในตัวแล้วนะคะเนี่ยนะคะเนี่ย
ครับ ความเหนียว อืม ครับ ตอนนี้อาจารย์จะ
ท่านสามารถจะมาปั้นได้เลยนะคะทีนี้เอ่อเราเราจะมาปั้นใส่ไส้เนี่ยนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะปั้นใส่ไส้เนี่ยนะคะเรามานวดนวดอีกรอบหนึ่งนะคะให้เนื้อเขาเข้ากันดีนะคะ
ทำอะไรต่อนะฮะขั้นต่อไป ครับ อืม
ค่ะพอเนื้อเข้ากันดีแล้วเนี่ยท่านจะแบ่งให้เท่าๆกันเนี่ยนะคะท่านก็คลึงคลึงออกมาแล้วท่านก็กะประมาณ
อาจารย์ในส่วนของ สองเนื้อเผือกเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะรสชาติจะอยู่ที่ไส้เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย ครับ
นะคะรสชาติอยู่ที่ไส้ พอเวลาท่านคลึงแล้วเนี่ยท่านสามารถจะแบ่งง่ายว่าท่านจะแบ่งมาก้อนขนาดไหนนะคะอันนี้ท่านแบ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะท่านถึงจะมาคลุกแป้งนะคะคลุกแป้งแล้วท่านก็กด
ครับ ครับ
กดให้เป็นแบนๆแล้วเพื่อจะได้ใส่ไส้ได้นะคะ
นะฮะ
การปั้นค้างคาวเผือกเนี่ยค่ะส่วนมากมัธยมปั้นเป็นลักษณะรูป สี่เหลี่ยมพีระมิดนะคะเป็นลักษณะนั้นแล้วหลังจากนั้นเรานำไปทอดเนี่ยบางคนก็ใช้สูตรวิธีการชุบแป้งก่อนแล้วเอาไปทอดเพื่อให้ได้ได้เนื้อแป้งเนื้อเผือกที่กรอบขึ้น
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อเรานิยมทานเผือกจริงๆเราก็ไม่ต้องไปคลุกแป้งเรานำตัวเผือกเนี่ยไปทอดได้เลยนะคะ
ครับ
ทอดในน้ำมันแล้วเผือกเวลาโดนกับน้ำมันผิวเขาจะเป็นเลือดเกรียมๆเหลืองๆนะคะก็จะอร่อย
อืม
แล้วก็จะหอมนะคะไม่ต้องใส่แป้งเลยก็ได้เพราะแป้งที่เราเราใช้นวลติดอยู่นี่ก็พอแล้วนะคะ
ครับ
พอได้พอได้แล้วเนี่ยนะคะเราจะผสมตัวแป้งลงไปนิดหน่อยนะคะโรยลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้เป็นนวลนะนะคะ
ครับ
การที่เราจะใส่ไส้เนี่ยนะคะเราก็กะปริมาณในการที่เราเราจะทำเนี่ยนะคะว่าไส้รสจัดเนี่ยเราจะใส่ไส้ลงไปในนี้เราดูก้อนเผือกกับดูไส้ให้ให้ประมาณเอานะคะว่าจะหุ้มได้มิดน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คลึงคลึงแป้งเนี่ยค่ะออกนะคะให้เป็นแผ่นก่อนนะคะ
ครับ เท่ากับให้มีความกว้างเท่ากับเหรียญห้านะฮะหรือเหรียญบาท
ค่ะ เอ่อ แล้วแต่ท่านจะปั้นตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าพอดีพอดีคำก็คือให้ให้อยู่ในลักษณะประมาณปั้นออกมาแล้วประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็คือเราจะแผ่แป้งออกไปลักษณะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไส้นะคะค่ะ
รัศมี ครับ
นี่ค่ะ พอใส่ไส้เสร็จแล้วเราหุ้มขึ้นมาเนี่ยนะคะเราจะจับเป็นลักษณะเป็นมุมอย่างนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมสังเกตนะฮะวิธีการพับ
นะคะ นะคะเนี่ยค่ะ พอทำขึ้นมาด้านหนึ่งแล้วที่เหลืออีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ
นะฮะ
เราก็จับขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ
ให้มันชิดกันนะครับ
ค่ะให้ชิดกันนะคะใช้นวลแป้งช่วยให้ให้ติดกันนะคะ
บางอันนี่สาเหตุที่เกิดมีการแตกร้าวขึ้นมาเนื่องจาก
อ๋ออันนี้อันนี้เออเราเราเราคลึงคลึงแป้งใช้นวลแป้งน้อยอะค่ะ
คลึง ครับ
นะคะค่ะ นะคะ ลักษณะของของค้างคาวเผือกจะเป็นลักษณะรูปแบบอย่างนี้กันซะส่วนใหญ่นะคะนะคะนะคะ เดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะทอดได้แล้วนะคะ
นะฮะ ค้างคาวเผือก
ค้างคาวเผือกค่ะค้างคาวเผือก
อืม
เอ่อก่อนที่เราจะทอดเนี่ยฮะเราควบคุมน้ำมันก่อน ควบคุมน้ำมันให้ร้อนจัด แต่ก่อนที่จะนำเผือกลงมาเนี่ยนะคะ เราลดไฟให้ต่ำสุด
นะครับ
ลดไฟให้อ่อนลง เพราะว่าน้ำมันที่ร้อนจัดเนี่ยทำให้ผิวข้างนอกเนี่ยนะคะไหม้เร็ว ในขณะที่ทำให้ข้างนอกไหม้เร็วเราต้องการความกรอบความเกรียมของตัวผิวผิวเผือก
อืม นะครับ
แต่ข้างในเนี่ยเราสุกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องลดไฟลงเพื่อไม่ให้มันร้อนมากขึ้นกว่านี้อีกแล้ว
ครับ ครับ
นะคะ ต้องการอุณหภูมิที่เท่านี้นะคะ จนกว่าจะทอดเสร็จเลยนะคะค่ะ
ครับ
การที่เราใส่เผือกลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดเนี่ยนะคะเผือกจะไม่อมน้ำมัน
ครับ ครับ
ประมาณสักสอง สองนาทีก็ก็ตักขึ้นได้หมดแล้วค่ะดูลักษณะของของชิ้นชิ้นงานนะคะ
ครับ
ว่าออกมาสีเหลืองนวลพอหรือยังนะคะ ถ้าเหลืองพอแล้วก็ตักขึ้นได้เลย
ในระหว่างนี้ถ้าเกิด
เราไม่ต้องการความความสุกของของขนมแล้ว
ครับ
เพราะว่าทั้งหมดนี่คือเผือกก็นึ่งสุกแล้ว ไส้ก็ผัดสุกแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือคือแป้งที่เราเคลือบผิวเท่านั้นเองเพราะในส่วนนั้นเราใช้เวลาน้อยมากที่จะทำให้มันสุกได้นะคะ
ครับ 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 ครับ
ผิวก็จะเริ่มเริ่มแตกกรอบออกมาเป็นเป็นเนื้อเผือกจริงๆ เดี๋ยวพอเวลาเย็นเนี่ยผิวเนี่ยจะกรอบหมดเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้าเผื่อท่านชอบทานที่ที่ชุบแป้งอะนะคะก็ไปชุบได้ค่ะสำหรับส่วนเทคนิคในการที่จะทำค้างคาวเผือกเนี่ยนะคะ
ครับ นะครับ
ส่วนหลักก็คือเรื่องไส้นะคะ
ครับ
ไส้ของค้างคาวเผือกเนี่ยไส้กุ้งเนี่ยจะต้องผัดให้รสชาติเข้มข้น เพราะว่าอย่าลืมว่าในเนื้อเผือกที่เราผสมทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ใส่รสชาติอื่นลงไปเลย เราต้องการให้อร่อยที่ไส้
ครับ
เราให้ท่านรับประทานเนื้อเผือกจริงๆ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไส้มีรสชาติจัดแล้วเนี่ยจะทำให้ค้างคาวเผือกเนี่ยอร่อยด้วยตัวของเขาเอง
ครับ
นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องการเลือกซื้อเผือกเนี่ยนะคะ ท่านคงจะคิดว่าการเลือกซื้อเผือกเนี่ยเป็นเป็นการค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเผือกเนี่ยถ้าเผื่อเป็นเผือกที่ไม่ซุยเนี่ยนะคะเนื้อเขาจะเหนียวเป็นก้อน ที่ถูกต้องก็คือลักษณะของหัวหัวเผือกที่ที่ได้เนี่ยคงจะเป็นลักษณะที่น้ำหนักไม่ไม่มากนัก ถ้าเผือกที่หนักๆนั่นก็คือเนื้อตันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องต้องเอาเทคนิคไปใช้นิดหน่อยในการที่จะซื้อนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเผือกไม่ได้จริงๆ ท่านก็ควรจะเลือกซื้อเผือกที่เขาต้มแล้ว
ครับ
นะคะ ในขณะที่ท่านเลือกซื้อเผือกที่ต้มแล้วก็เช่นกัน ท่านก็ต้องเลือกเผือกที่ต้มแล้วรู้สึกเนื้อจะแตกเป็นเป็นเอ่อ
เป็นคุยคุยอ่า
ปุยปุยออกมาอย่างนั้นก็คือเผือกที่ค่อนข้างจะซุย
ครับ
นะคะ นั่นก็คือท่านจะได้ค้างคาวเผือกที่อร่อย แล้วอีกหลักหนึ่งก็คือว่าการทอดนะคะ การทอดเนี่ยเอ่อทอดในน้ำมันที่ร้อนก็จริงแต่ไฟต้องอ่อนสุด ท่านจะงงนะคะว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันร้อนทำไมต้องใช้ไฟอ่อนสุด
อืม ครับ
เพราะว่าน้ำมันจะค่อยๆค่อยๆดูดความร้อนเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยแล้วจะเก็บความร้อนได้นานมาก แล้วขั้นตอนสุดท้ายที่อยากจะเอ่อเสริมให้พวกท่านมาคิดสักนิดหนึ่งว่าสมมุติว่า ท่านอยากจะทำค้างคาวเผือกขาย นะคะ ท่านจะเริ่มต้นด้วยเงินที่เท่าไหร่ดี
ครับ
ท่านไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อกุ้งมามาทำครึ่งกิโล แต่ท่านใช้มันกุ้งมาทำแทนแต่รสชาติที่ได้ก็อร่อยเหมือนกันหอมเหมือนกัน
ครับ
นะคะ นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ท่านจะประหยัดงบประมาณได้ แล้วก็ทำให้ท่านจำหน่ายได้ราคาถูกกับคนอื่นที่เขาทำอยู่นะคะ ท่านก็จะมีรายได้จากตรงนี้มาเอ่อพอพอจะจุนเจือในครอบครัวเป็นรายได้เสริม ต่อไปอาจจะเป็นรายได้หลักตามที่ท่าน คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่ ถ้าจะพูดถึงประวัติจริงๆ เป็นตั้งแต่ของรัชกาลที่สอง ท่านลองคิดดูสิคะว่าท่านมีเกียรติระดับไหนที่ท่านทำทำอาหารว่างของรัชกาลที่สองเป็นนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะแบ่งแบ่งส่วนความภูมิใจไปสู่ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมสืบสานงานนี้ต่อไปถึงลูกหลานของท่านด้วยนะคะ